ตอนนี้กำลังมาเที่ยวชม บ่อน้ำ ที่ สะหวันนะเขตนะครับ เป็นบ่อน้ำ ผลิตน้ำประปาใหญ่ ให้กับแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งแขวงนี้ก็ได้ ใช้เคมีของบริษัทเรา คือบริษัท S.Y. Chemical นะครับ ที่ได้ดูแลในเรื่องของ ซัพพลายเออร์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสารส้ม พอลิเมอร์ หรือว่า PAC หรือว่า คลอรีนชนิดต่างๆครับ ตามที่เห็นนะครับ ฝั่งนั้นก็ จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ซีกที่กำลังมองไปเนี่ยก็คือเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามจากมุกดาหาร เข้ามาที่สุวรรณเขต ซึ่งแหล่งผลิตนี้ก็เป็นแหล่ง ที่ใกล้แม่น้ำโขงมากที่สุด ที่จริงแล้ว น้ำโขงนั้นก็มีคุณลักษณะที่ดีนะครับ เป็นน้ำที่ มีออกซิเจนสูง ซึ่งก็เป็นน้ำที่เหมาะกับการ ทำประปานะครับ นี่ก็คงจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เขากำลัง ควบคุมการทำงานของประปาที่นี่ น้ำดูดขึ้นมาครับ เราจะเห็นว่าเป็นน้ำที่ เห็นไหมครับขุ่นมากๆ ซึ่งน้ำเหล่านี้ก็จะเอามาบำบัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละบ่อก็จะมีการผสม สารส้มนะครับ แล้วก็ มีการบำบัด ไป แต่ละบ่อแต่ละบ่อ เราจะเห็นความขุ่นแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมว่าจะมีความขุ่นแต่ละบ่อก็ไม่เหมือนกัน ถ้าดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าบ่อนี้ก็เริ่มมีการตกตะกอนแล้ว แล้วก็ กำลังจะใสขึ้นนะครับ ถ้าไปบ่อข้างหน้าก็ตกตะกอน แล้วก็ มีการเวียนให้น้ำนั้นได้มีออกซิเจนเพิ่มขึ้น และสามารถที่จะ เป็นน้ำที่จะใช้ได้นะครับ ในการ ทำอาหารหรือว่า ล้างถ้วยล้างจานหรือว่าอาบน้ำหรือสิ่งต่างๆที่เราสามารถนำมาไปใช้ประโยชน์สำหรับครัวเรือนได้ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับเป็นหลักการในการทำ น้ำประปาครับ ส่วนที่เราเห็นบ่อข้างล่างนั้นเป็นน้ำที่บำบัดแล้วนะครับ รอส่งไปที่ บ้านต่างๆครับ แล้วก็เป็นท่อใหญ่ครับเป็นท่อที่ต้องขยายโครงข่ายซึ่งสั่งมา สำหรับ การขยาย ไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษครับ ขอบคุณครับสำหรับการที่ได้เข้ามารับชมกันขอบคุณครับสวัสดีครับ